สวัสดีค่ะ พบกับช่องกุญแจแห่งชีวิตเข็มทิศความเจริญรุ่งเรืองค่ะ คลิปนี้พี่จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันค่ะ จากเรื่องบังเอิญแต่ไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ ที่ได้มาเจอ แล้วก็ได้เปิดใจเรียนรู้พิสูจน์ค่ะ และยิ่งพิสูจน์ก็ยิ่งได้คำตอบ ยิ่งชัดเจน ยิ่งสว่าง ยิ่งกระจ่างในดวงจิตเลยทีเดียวค่ะ ชีวิตรู้สึกเหมือนกับว่ามีเครื่องนำทาง มีพลังคอยหนุนส่งค่ะ จนทำให้จำได้ว่าตัวเองค่ะ เคยมีคำถามกับตัวเอง ตอนอายุ 10 ขวบค่ะ และปีนี้ปี 2021 พี่ได้พบกับคำตอบนั้นค่ะ และคำตอบนั้นอยู่ในคลิปนี้ค่ะ พี่จะขอเล่าต่อเนื่องจากคลิปที่ 29 เลยนะคะ หลังจากที่เราอธิษฐานไปแล้วค่ะ เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบเป็นนักช่างสังเกตค่ะ กับทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ต้องคอยมองหาสิ่งดี ด้านดีด้านบวกๆกับทุกๆเหตุการณ์ค่ะ และต้องตั้งมั่นอยู่กับเป้าหมายว่าเราจะมีชีวิตเพื่อทำสิ่งใดให้เกิดขึ้น ตอนนั้นค่ะ พี่กำลังติดตามไลฟ์สดครูท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาขายสินค้าออนไลน์ พี่ก็ดูจนครูท่านนี้ค่ะ เข้ามาในความฝันเลย พี่จึงตัดสินใจว่า โอเค ถ้าจะได้เดินตามครูท่านนี้ เป็นลูกศิษย์ครูท่านนี้ คืนนี้ขอให้ลูกฝันเห็น คืนนั้นค่ะ ไม่ฝัน พี่ก็คอยสังเกตมาเรื่อยๆค่ะ ว่าเส้นทางไหนคือแนวของเราคือทางของเรา แต่พี่มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะว่าพี่จะทำอะไร จนกระทั่งมาถึงคลิปที่ 9 ค่ะกำลังเริ่มทำคลิปที่ 9 ค่ะ และมันติดมันไปต่อไม่ได้ค่ะ พี่จึงได้อธิษฐาน และคำอธิษฐานเสียงที่ได้ยินพี่แชร์ไว้ในคลิปที่ 17 ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เส้นทางของชีวิตก็ถูกเบี่ยงออกมาค่ะ จากชีวิตที่อยู่ในเมือง ผู้คนพลุกพล่านรถราเสียงดังก็ถูกแยกออกมาค่ะ ตอนแรกค่ะยังไม่เก็ตยังไม่เข้าใจค่ะ ก็รู้แค่ว่าแฟนได้รถใหม่ได้ที่ทำงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าฟินได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ในใจลึกๆค่ะ เขาต้องการที่จะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงที่พี่แชร์ไว้ในคลิปที่ 17 ค่ะ พี่จึงอธิษฐานว่าคืนนี้ขอให้ลูกได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง ขอให้ลูกได้รับรู้ ได้เข้าถึงเสียงนั้นอีกครั้ง สาธุ พออธิษฐานจบค่ะ กลิ่นแป้งน้ำอบของคนสมัยโบราณค่ะ ก็ลอยเข้ามาค่ะ และพี่จำได้ค่ะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นของยายพี่ค่ะ ที่ท่านเคยใช้ แต่ท่านเสียไปแล้วค่ะ ก็ได้กลิ่นมาแป๊บหนึ่งค่ะ และหลังจากที่กลิ่นนั้นหายไปค่ะ พี่ก็ได้พูดประมาณว่า พี่มีเป้าหมายอะไร พี่ต้องการจะทำอะไร แล้วก็ขอกำลังใจจากยายค่ะ แล้วต่อมาค่ะ พี่ก็ได้มาเจอกับคอร์ส 30 วัน มหัศจรรย์เปลี่ยนชีวิตของโค้ชตุ๊กตาแล้วก็โค้ชโจ้ค่ะ เป็นการกลับมาพบกับโค้ชตุ๊กตาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เรียนคอร์สระเบิดตัวตน และเสียงที่พี่อธิษฐานว่าต้องการที่จะได้ยินค่ะ พี่ได้มาสัมผัสได้มารับรู้แล้วก็เข้าถึงอีกครั้งค่ะ ในวันที่จูนคลิปปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิต 1 ค่ะ ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ค่ะ และคอร์ส 30 วันค่ะ เป็นสิ่งที่พี่ตามหามาตลอดทั้งชีวิต จนทำให้คำถามสมัยเด็กค่ะ ผุดขึ้นมา เพราะพี่ได้มาพบกับคำตอบค่ะ ในสมัยที่ยังเป็นเด็กค่ะ พี่ก็จะได้ยินคำเหล่านี้บ่อยมากๆค่ะ ต้องเป็นเด็กดี ต้องทำดี ต้องเป็นคนดีนะ เพราะถ้าทำดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าทำไม่ดีก็จะตกนรกมีช่วงหนึ่งค่ะ ที่แม่พี่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพแล้วพ่อพี่เป็นพระค่ะ พี่ก็ต้องอยู่กับคุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ และคำเหล่านี้พี่ก็จะได้ยินบ่อยมากๆค่ะ คือจะทำอะไรมันก็กลัวผิด กลัวไม่ถูก กลัวโดนดุ กลัวโดนว่า กลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์ กลัวจะตกนรกค่ะ กลัวมากๆเลย และตอนนั้นจำได้ว่ากำลังนั่งอยู่ในห้องเรียนค่ะ ช่วงพักเที่ยง แล้วมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาค่ะ เหนือสวรรค์มีอะไร นอกโลกใบนี้มันต้องมีอะไร แล้วเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาทำอะไร เหนือทุกสิ่งมันคืออะไร และสิ่งที่สูงที่สุดมันคืออะไร และหลังจากนั้นค่ะ คำถามเหล่านี้ก็หายไปค่ะ พร้อมกับการไปใช้ชีวิตแบบผจญภัยสุดๆค่ะ คุ้มค่ะ เพราะเพื่อที่จะได้มาเจอกับคำตอบในวันนี้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะจิตวิญญาณของเราทุกคนค่ะ เกิดมาจากสิ่งที่สูงสุด สิ่งนั้นเรียกว่าพระเจ้าหรือพระผู้สร้าง พระเจ้าที่ไม่ได้อยู่ในศาสนาใดๆบนโลกใบนี้ค่ะ แต่พระเจ้าคือความจริง คือสัจธรรมความจริง คือความรัก คือความสุข คือความเมตตา คือการให้อภัย คือความซื่อสัตย์ คือความมุ่งมั่น ตั้งใจทุ่มเท คือความสำเร็จ คือความอุดมสมบูรณ์คือทุกๆสิ่งค่ะ ของคุณงามความดี และทุกๆสิ่งเหล่านี้ค่ะ มีอยู่ในตัวเราทุกคน เพราะจิตวิญญาณของเราทุกคนค่ะ มาจากที่เดียวกัน เราทุกคนค่ะ คือหนึ่งเดียวกัน เราทุกคนคือพี่น้องกัน ดังนั้นค่ะ เวลาที่เราโกรธเกลียดไม่ชอบใคร นั่นแสดงว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองหรือคิดไม่ดีกับตัวเองค่ะ และการที่เราทำดีไม่ใช่ว่าเราต้องทำความดี เพราะถ้าเราทำไม่ดีแล้วเราจะตกนรก แต่เราควรทำความดีเพราะเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ ที่มันดีมาอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่แรก ตอนนี้ค่ะ พี่ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่สูงสุดคืออะไร คือสัจจะความจริง คือสัจธรรมความจริงค่ะ ที่อยู่เหนือทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ และตระหนักรู้แล้วว่าหลังจากนี้ค่ะ จะดำเนินชีวิตกับกฎธรรมชาติ กับกฎสัจธรรมความจริงข้อนี้อย่างไร และวันนี้ค่ะ ทุกๆผลลัพธ์ในชีวิตค่ะ มาจากสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเชื่อทั้งสิ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ